สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรูปหล่อโคราชนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาแนะนำ mage ที่มันโกงทุก patch เลยนะครับตัวนี้
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้
คือตัวนี้มันโกงจริงๆครับ ตัวคิกซี่ เอ้ยเฮียเกมมันค้างอ่ะ เกมค้าง โอ้ย ตัวนี้แบบโกงทุก patch จริงๆครับ อันนี้จากใจผู้เล่นจริงครับ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
นี่สวยกล้วยเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาออกของอีกแล้ว <laughs> แต่รอบนี้ไม่แพ้ครับ รอบนี้ทีมค่อนข้างจะโอเคหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ ว่าวิธีการเล่นเขาเล่นกันแบบไหน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
เขาเล่นกันแบบนี้ครับ มาเลยมาเลย จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เอ้าได้แล้วสิแบบนี้ เฮ้ย มาแล้วครับ ไม่ได้นะ กดไอ้นี่ไว้ก่อน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจัง
จังหวะนี้แหละ ผมจะ มัน ฮะ นี่คือสูตรการเล่นนะครับ มันเป็นสูตรของทางร้านนะ นะ โอเคครับ นี่เลย โอ้ยไม่โดน โอ้ยมืด ตายชิบหาย นี่ ฮัลโหล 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 1 2 3 test 1 2 3 test จ้า มานาจะหมดแล้วจ้า โอ้ยเลนผมแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลนผมโดนนะ เลนผมโดนนะ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้
ผมไม่สนนะเดินกลางน้ำเลยนะ ทุกคนครับ ก็ ก่อนอื่นออกลูกแก้วมาก่อนเลยครับ คือผมออกตลอดเลยนะ ลูกแก้วอ่ะ เพราะว่าลูกแก้วจะช่วยทำให้ เราแบบรีมานาแบบมันใช้มานาเยอะใช่ไหม เราก็ ออกลูกแก้วมาเลย ออกมา support ตัวเองอ่ะ <laughs> แบบใครไม่ช่วยเราเราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ จังหวะนี้ตอนเริ่มเกมนะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แย่แล้วทุกคน จะได้สักแค่ไหนกันเชียววะลิงอ่ะ โอ้ ตายแล้ว ขอให้เพื่อนเอาให้ได้นะ เรียบร้อยครับ ลิงก็ได้ <laughs> เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เสียชีวิต อ๋อ เพื่อนปิงนะ เพื่อนปิง ปิงที่มันอยู่ในน้ำปะ ไม่ใช่นะ
An ally has been defeated.
ได้รองเท้าที่มันกัน stun ด้วยอ่ะ ที่มันแบบอะไรอ่ะรองเท้าเวทอ่ะ ไม่ใช่รองเท้าเวท เป็นรองเท้าที่มัน กัน slow stun อ่ะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
รองเท้า อะไรวะเนี่ย อ๋อตอนนี้ป้อมล่างเรา ทิ้งกันมาหมดแล้ว น่าจะไม่มีใครอยู่อ่ะ ผมต้องไปเดินไปเติมนะข้างล่างอ่ะ ความจริงคือต้องขึ้นบนหรือเปล่าวะ ใช่ปะ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
ความจริงมันต้องขึ้นบนนะเนี่ย
ชอบจังเลย
<laughs> การเดินเลนแบบ300 IQ นี่ไอตัวนี้อ่ะ พลาดดีพลาดดีพลาดดี ตอนนี้ผมว่าเกมมันยังอืดๆอยู่นะแบบช้าๆอะไรแบบนี้
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ได้เลย ไม่เดินเหยียบหรอกดอกไม้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยว แม่ด่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Onslaught.
ฮ่า มาแล้วครับ จังหวะนี้เราขึ้นมาเติมแล้วจังหวะนี้มีคนเห็นเราแล้วเราก็ผิดแผนครับ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ไอ้นั่นน่าจะกลับบ้านแล้วมั้งไอ้สลิมอ่ะ โหต้องกลับเลนก่อนครับ เดินกลางน้ำเลยครับ ไม่กลัวลิงด้วยนะ เพราะว่าผม มั่นใจในตัวเองนี่ไงความมั่นใจในตัวเองสูงมาก แต่ผมก็ต้องกลับไปเติมบนอีกนะเนี่ย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
โตโร่โตโร่มากลางจ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราจะไปช่วยนะ ฉันจะไปช่วยเอง มาแล้วจ้า นี่แน่ไม่โดนเลย <laughs> หมั่นเขี้ยวจริงๆเลย
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
หมั่นเขี้ยวมาก
ชอบจังเลย
ๆ โอ้ยหนูโดน โดน2 skill เลย จังหวะนี้แหละ
An enemy has been defeated.
มาดิ นี่หนีเลย
An enemy has been defeated.
เอาดิ คุ้ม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  ได้ป้อมด้วยได้ป้อมด้วยกลับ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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
คุ้มนะ คุ้มแล้ว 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 สุดจะทนกับคน อย่างเธอนะตอนนี้โตโร่แบบทิ้งแบบสองคนนั้นไง
Your tower has been destroyed.
นี่ไงโตโร่แล้วไงอ่ะ แข็งแล้วไง แข็งแล้วไง เอาซี่ อ้าวผมลืมสอนออกของไปเลย ออกบูสแต็กนะฮะ ทุกคน
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
มันจะ โอ้ย มันเป็นอมตะนะ มาครับ นี่ เฮ้ย ไม่โดนได้ไง
An enemy has been defeated.
ถูกนะครับ เราต้องแบบใช้ skill เนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน
An ally has been defeated.
มันถึงจะโกงนะครับ เนี่ย ถ้าไม่งั้นไม่โกงนะคนดู นี่ไงแบบนี้ไง โอ๊ย
อย่าเข้ามา
You have been defeated.
ไม่ตายเราตาลแทน
สุดท้ายก็มีจุดจบ
หูตาลสองตัวเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตาลสองตัวแล้วอ่ะ เป็นภาระเพื่อนฝูงอีกแล้วอ่ะ ได้ BlueStacks แล้วก็ตามด้วย คีเคส <laughs> ภาษาอังกฤษวันละคำอะ รอบที่แล้วอ่าน มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน
จำไว้เลยเทว
ที่มันเป็นรองเท้าแดงๆอ่ะ วอลบูทปะ เออ มันน่าจะวอลบูทด้วย ไปอ่านเวอร์เฉยเลย เกมนี้ ตาลไปสองตัวแล้ว ยังไง ไม่ให้กินหรอก นี่ไง ไม่ได้หรอกนะ โอ้ย ตายแล้ว
นี่คืออาณาเขตของฉัน
แย่ รู้เราตายก่อนเลยแม่งลืมดู ไม่ลืมดูสังขารตัวเองไงว่ามันไม่ไหวอ่ะ แต่เพื่อนเราต้องน่าจะไหวนะ เพื่อนเราก็ไม่ไหว ป้อมเราก็แตกไปแล้วข้างล่าง แบบนี้แย่เลย แบบนี้ไม่ไหวเลย แบบนี้ต้องเอาคืนแล้วนี่ดู0-3-2นี่โอ้โห นักแคทเกมมิ่ง นักแคทเกมมิ่งโดนไป3ตัว
จำไว้เลยเทวนา
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า คิกซี่มาแล้วจ้า ต่อไปเราก็จะออกเป็น
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ฮีเคสนะ ไม่รู้อ่านว่าอะไร
An ally has been defeated.
ได้แค่นี้แหละ หมายถึงเราอะได้แค่นี้แหละ
เข้ามาในตัวฉัน
ย่า ปล่อยพลังไป ปล่อยฮาคิโชว์หนึ่งที อู้ไปเก็บเลือดทำไมนั่นนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ไง
Your tower has been destroyed.
ได้อยู่นะ ไอเราก็โหดอยู่นะ เราต้องต่อยไปเรื่อยๆนะ ถึงจะโกง ไม่งั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะ ถ้าเรา เหวี่ยง skill ไม่โดนอะ ถูกไหม มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า รอคนเผลอ เอ้ยไม่ใช่ รอคนพลาด อยู่ตรงนี้จ้า
An enemy has been defeated.
อู้ตัวนี้พลาดไม่เอา โอ้ย ตายอีกนาน ไม่นะ อย่าเป็นแบบที่คิดนะ โอเคครับ ยังรอดอยู่นะเนี่ย ถือว่ายังมีบุญอยู่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือเรา
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ยังไม่แรง รู้สึกว่ายังไม่โกงอ่ะ ตอนนี้ผมต้อง น่าจะออกตัดเลือดก่อนวะ ขอก่อนอ่ะ ขอถือว่าขอนะ แต่ความจริงต้องออกฮีเคสก่อนนะ ไอตัวเหลืองๆเมื่อกี้นะ โอเค เนี่ยพอไอ้นี่มันถึกมากเลยอ่ะไอ้โซโล่อ่ะอุ้ยมันมาแล้ว
You have been defeated.
เดินแบบ IQ 300ไง
ก็มีจุดจบเหมือนกัน
ที่จริงไม่ควรเอาตัวนี้มาเล่นนะแต่ผมไม่ได้เป็นคนเลือกอะดีแบบเพื่อนมันเลือกมาแล้วมันขอเปลี่ยนอะแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงต้องการอะไรมึงต้องการอะไรมึงเลือกมาแล้วมึงไม่เล่นนะ
An enemy has been defeated.
มึงต้องเล่นนะเลือกมาแล้วอะ
An ally has been defeated.
เหี้ย
Dominating.
<laughs> เมจจำเป็นลูกเมจจำเป็น <laughs> เมจจำเป็น
Double kill. An ally has been defeated.
มาแล้วจ้า
เราจะปกป้องเอธนาจากภัยคุกคามทั้งหมด
ใช่แล้วเราจะปกป้องเองฉันจะปกป้องแกเอง ผีเสื้อปล่อยผีเสื้อไปรุมกัดมันเลย น่าจะอยู่แถวๆนี้มั้ง นี่ไง ไม่ได้หรอก ลิงโง่ๆแบบมึงอะ ลิงโง่ๆแบบนั้นล่ะฉันไม่ให้แกเอาคองหรอกนะ ไม่ให้คอง
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
ดาร์คสเลเยอร์
Your team has destroyed a tower.
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
อันนะ ยอดไปเลย ป้อมนี้ไม่น่าจะยากนะ
Your team has destroyed a tower.
นี่เอาสิเอาสิได้ป้อมแล้ว
Legendary! An enemy has been defeated.
แย่แล้ว
You have been defeated.
โอ้เอาสิได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่ยิงอีกหนึ่งที
Double kill.
ยิงอีก อุ้ยไม่ได้แล้ว
Double kill.
แต่ทำไมเราต้องเป็นผู้เลือกให้ถูกเลือกให้ผิดหวังตลอดเลยอ่ะเราตายตลอดเลยอ่ะ เมดตาย5ตัวแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เมดตาย5 ตัว อุ้ยยิงไปยิงไปยิงเรื่อยๆเลยสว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 ย เมดตาย5ตัวแล้วอ่ะ อุ้ยแพนด้าจะตาย
Your team has destroyed a tower.
นี่นะเรานี่นะนี่นะเราได้
เอธนา
ห้ามเลือดแล้วเฮ้ยไม่ใช่ตัดเลือด ไม่ใช่ห้ามเลือดดิตัดเลือดดิ มาแล้วจ้า เมด สาวสวยแห่งยุคที่มันโกงทุกแพท แต่อยู่ในมือผมมันไม่เคยโกงสักแพท ต่อให้บัฟยังไงมันก็ไม่โกงสักแพทเพราะผมเล่นไม่เป็นนะ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจัง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว อ้อจะตายอีกแล้ว <laughs> จะตายอีกแล้ว
Legendary! The Dark Slayer has been defeated.
อ๋อเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่เอาดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาดิ ถือว่าเป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ ถือว่าเป็นตัวล่อ ตัวล่อที่ดีตัวล่อที่ดีต้องเป็น คิกซี่ตัวนี้เท่านั้น
An enemy has been defeated.
ต่อไปเนี่ยขอเป็นอันนี้แล้วกันนะ <laughs> จอกเกาะสีเหลืองๆอ่ะ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ที่ชื่อฮิวเคสอ่ะ นั่นแหละ ผมว่าตานี้รับประกันนะ คิกซี่แบก โหยอน902อ่ะ มาแล้ว มาแล้วจังหวะนี้ หอมกระเทียมสดๆจ้า
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
โลละ300โอ้ย โอ้ย
อย่าเข้ามานะ
มันมาอีกแล้ว อุ้ยไม่ตานไม่ตานรอบนี้ไม่ตาน
Legendary!
เฮ้ยรอบนี้เล่นฉลาดอยู่
An enemy has been defeated.
สวยสวย สวยสวยสวยเฮ้ยรอบนี้ไม่ตาน แต่น่าจะตาน แน่นอน เฮ้ยพูดไง <laughs> แย่งเลยแย่งเลยแย่งเลย ไม่มีเลือดอ่ะไม่มีเลือด แต่เราก็ต้องไปนะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนเราแย่นะ
Holy Dragon has been defeated.
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ไม่ควรมีชีวิตอยู่โก้ โอ้ยหิวเลือดอ่ะ
Legendary! Shut down! Shut down!
นี่เอาเลยเอาเลยลิงมันมาแล้วลิงมัน มาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยแพนด้า
Ultimate!
นี่คืออาณาเขตของ
เขามาน่ารัก หมีแพนด้าอุ้ยไม่ตานอุ้ยไม่ได้เลย
An enemy has been defeated.
<laughs> ไม่ได้สักตัว เนี่ยแล้วมันเหมือนไม่รู้ ไม่
Your team has destroyed a tower.
ใช่ป่ะ น้องก็ไม่แรง โอ้ยตายแล้ว
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยมายังเลน กลาง
โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องกลับบ้านแล้วไม่ได้แล้ว
Shut down.
warp ตรงนี้แหละ warp ตรงนี้
Ultimate.
ได้ด้วยนะ
Double kill.
แต่เพื่อนตานไปแล้ว
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
เพื่อนตานไปแล้ว
Down.
เฮ้ยเราได้คิวหนึ่ง เราได้คิวหนึ่งไม่รู้ว่าคิวตอนไหน150พระเจ้า <laughs> เมดประจำทีมเงินสุดท้ายเลยเงิน 7,200 เราได้
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้
ต่อไปเราก็จะอ่าน Staff of Note <laughs> หาถูกไหมวะ มาแล้วจ้า อ๋อ มาสิมาสิมาสิ
You have been defeated.
กูไม่น่าเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเจอลิงอ่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาเลยน้องหนูจบเกมตอนนี้แหละ เอาเลย
Double kill.
อ๋อ ไปเลยไปเลยเนี่ยคลิปใหญ่3ตัวเนี่ย โซโล่น้อยมาแล้วจ้า ฮ่า แต่มีเสียงตายอยู่นะเนี่ย เอาถ้ามันดันโตโร่น้อยได้ก็ดันไป เอาสิ โตโร่น้อยตายหมดแล้ว ฮ่าเราก็จะเกิดพอดีฮะ น่าจะได้อันนี้น่าจะโกง เพราะว่าเราก็เริ่มแรงขึ้นแล้วไง162ไม่น่าเกลียดนะว่าเราก็ทำ หน้าที่ของเราเนาะ หน้าที่ที่ดี
รู้สึกได้ถึง
เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นั่นก็คือหน้าที่ของเรานะ อย่าลืมเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะครับเด็กๆมาแล้ว มาแล้วมาแล้วรอบนี้แหละของจริง อยู่กับเพื่อนเลยจะได้ไม่ตานอยู่กับเพื่อน อ๋อจะรัด
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
อู้โตโร่ ที่มันมีโตโร่อ่ะ อ๋อเพื่อนเราดูเนาะ อุ้ย แต่ก็ไม่ระคายเคืองผิวหนังเท่าไหร่นะน่ะ อู้แต่โตโร่น้อยเราตายอย่างไวเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เราจะตานแล้วเราจะตานเราจะตาน
An enemy has been defeated.
อ๋อชนะแล้วเย่ ถือว่าเป็นเมจที่ดีฮะ บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะโหตื่นเต้นอ่ะ